ดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นอดีตนางงามจักรวาลนะคะ พี่ปุ๋ยของพวกเรานั่นเองนะคะ พี่ปุ๋ย ภรณ์ทิพย์นาคหิรัญกนกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามาประเทศไทยทุกปีนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมเด็กไทยทุกปีด้วยนะคะ
ถูก
มาเยี่ยมเนี่ยไม่ได้เยี่ยมมือเปล่านะ มาเยี่ยมก็คือจะมีทุนการศึกษา มีอะไรมามอบให้ เพราะสโลแกนของพี่ปุ๋ยตอนนั้นจำได้เลยว่า
ใช่ค่ะ
ปุ๋ยรักเด็กๆปุ๋ยรักเด็กๆ
จริงแล้วหนูหนูรู้สึก รู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่ทำให้หนูรู้ว่าเออคำว่านางงามรักเด็กเนี่ยมีอยู่จริง
อืม ค่ะ
เพราะว่าปีนี้มอบทุนการศึกษาสิบทุนนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าทุนละเท่าไหร่ให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสแล้วก็กำลังจะสร้างโรงเรียนด้วย
อ่า นี่
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่หกที่เขาสร้าง
แล้วพี่ปุ๋ยมาคือมาทุกครั้งเนี่ยก็มาสร้างความประทับใจ
ค่ะ
คือพี่เชื่อน้องๆที่รับทุนเนี่ย อาจจะเกิดไม่ทันในช่วงที่พี่ปุ๋ยได้มงกุฎ
อ่า ไม่ได้รู้จักพี่ปุ๋ย
แต่ว่าด้วยความที่แบบว่านะคะ สืบต่อกันมาจากคุณพ่อคุณแม่คนนู้นคนนี้เล่าให้ฟัง
เล่าสู่กันฟังอืม
คือแบบเป็นคนที่แบบว่าคือเด็กรุ่นใหม่ก็สามารถรู้จักพี่ปุ๋ยได้ต้องบอกว่าสมัยนั้นตอนที่พี่ปุ๋ยได้นางงามนี่เป็นอะไรที่แบบสวยมากแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบตอนนั้นใครๆก็อยากจะมา
ค่ะ จริง
เพราะนางงามเราแต่ละคนรุ่นเดียวกับพี่ปุ๋ยก็จะมีคุณเปียนุปาประดับ
อืม อ่าโอ้โห
อันนั้นก็ได้เหมือนกัน
ค่ะสวยมาก
คือนางนางงามไทยสวยมากวีนั้น แล้วก็พี่ปุ๋ยนี่ต้องบอกว่ากึ๋นมาเต็มตอบคำถามดี
อืม อืม ค่ะ
นะคะ พอมาถึงประเทศไทยก็แบบเนื้อหอมนะคะ แล้วก็ชูสโลแกนนั่นแหละพี่ปุ๋ยรักเด็กๆกันนะคะ จนถึงทุกวันนี้นะ
อ่า
แต่วันนี้ไม่ได้พาลูกมาด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะน้องผมยาวเมื่อกี้ไงลูกสาวแต่อีกลูกอีกคนนึงนอนอยู่ข้างบนพี่ปุ๋ยบอกจริงๆพาครอบครัวมาเที่ยวด้วย
ไอ้เพราะ ไม่ไม่ผมยาวนั่นคือลูกที่เขาเป็นลูกน้องสาว
นี่ลูกอาใช่เออพามาด้วย
ลูกน้องสาวแต่ว่าของลูกพี่ปุ๋ยมีน้องผู้ชายกับน้องผู้หญิงคนนั้นน่าจะกำลังเดินได้
ค่ะ นอนอยู่ข้างบนพี่ปุ๋ยบอก
อ่านะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงพี่ปุ๋ยนะคะ จะพูดถึงเด็กไทยของเรายังไงกันบ้างนะคะ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นโรงเรียนที่ คุณป้าคุณแม่ของคุณปุ๋ยเป็นศิษย์เก่า นะครับอยู่อยู่ที่ที่ อยู่ตรงนั้นนะครับ ครับ ก็ท่านก็เห็นความสำคัญ
น้องที่กำลังจะจะ เรียนจบและจะกลับบ้าน ปีหน้าเป็นคุณครูก็ ถึงว่า ภูมิใจมากที่สิ่งที่ปุ๋ยนึกเอาไว้จะได้สำเร็จในปีหน้านะคะก็ปุ๋ยถือถือว่าปุ๋ยต้องเตรียมตัวไป ไปเยี่ยมโรงเรียนที่ภูเก็ตไปดูว่าน้องเขาเรียน เขาไป สอน ยังไงบ้างแล้วก็เขาก็รู้ว่าปุ๋ยเป็นแฟนๆของเขาก็ต้องตามไปดูว่าน้องเขาเขาสำเร็จแล้วจะจะไปอยู่ยังไงเรียนยังไงก็
อันนี้คือเป็นน้องๆที่ได้รับทุนไปใช่ไหมคะจากพี่
รู้สึก ค่ะก็กรุ๊ป กรุ๊ปแรก
แรก
ในโครงการอันนี้เรามอบไปสี่ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เขาจะได้เรียนจบแล้วสำเร็จก็ถือว่าภูมิใจ ในสี่ปีที่ผ่านมาปุ๋ย ได้ มอบทุนเรียนประมาณยี่สิบกว่า เด็กยี่สิบกว่าคนก็ค่อย เลือกคัดจะคัดเลือกเด็กที่ ไม่ใช่มีแต่ความสามารถอย่างเดียวเขาต้องมีน้ำใจที่จะกลับไปบ้านและไปไปสอนและไปทำประโยชน์ให้กับ บ้านเกิดที่น้องเขาเขาอยู่กันก็ปุ๋ยก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็จะสร้างโอกาสให้กับอนาคตต่อไปก็
บ้านเกิด แล้วสำหรับกลุ่มที่สองนี่ยังไงคะจะมีเร็วๆนี้ไหมคะหรือกลุ่มน้องๆรุ่นสอง
ค่ะ ปีนี้เราก็มอบไป ปีนี้เรามอบไปสิบสิบคนแล้วล่ะค่ะค่ะก็วันนี้ปุ๋ยอยากจะชมน้องกลุ่มแรกที่เขา
เอาไปเรียบร้อยแล้วอืม
ตั้งใจเรียนและเขามีน้ำใจดีมากและเขาจะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กที่ตามเขามาก็ปุ๋ยก็ภูมิใจมากในในตัวเขาค่ะ
เห็นว่าวันนี้มีเปิดโครงการใหม่ด้วยอะไรยังไงครับ
ก็ นอกจากมอบโรงเรียนทุนปุ๋ยก็ ก็ดูโรงเรียนด้วยบางโรงเรียนเขาก็ต้องการความช่วยเหลือก็ปุ๋ยก็ที่ปุ๋ยจะไปสร้างโรงเรียนที่อุบลว่าปุ๋ยก็เห็นว่าตึกของเขาก็ ก็แย่มากก็ปุ๋ยก็ โอเคเตรียมตัวที่จะไปไป support แล้วก็ปีหน้าปุ๋ยจะขึ้นไปไปเยี่ยมก็ไปไปเปิดตึกค่ะ
อืมคือหมายถึงว่าเป็นการสร้างตึกใหม่หรือเป็นโรงเรียนใหม่หรือยังไง
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นการ support support ของ
อืม
สร้างตึกใหม่เลยค่ะค่ะ
อืม
คือตึกเก่ามันทรุดโทรมแล้ว
คือไปพัฒนาโรงเรียนที่มีอยู่แล้วที่อุบลใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่เราจะไปสร้างใหม่หมดเพราะว่าตึกที่เขามีไม่ปลอดภัย
อืม อืม
เก่าแก่และเด็กก็ไม่ ก็ไม่ปลอดภัยที่จะให้น้องเขาเรียนกับปุ๋ยก็
อุปกรณ์การเรียนด้วย
ค่ะอุปกรณ์การเรียนด้วยก็ที่ปุ๋ยคิดว่าไว้ก็ เรามีหน้าที่ที่จะ อยากจะมาช่วย เด็กที่ที่บ้านเราและปุ๋ยก็คิดว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่จะมีประโยชน์มากที่สุดนอกจากพ่อแม่เราต้องการครูและโรงเรียนดีที่จะทำให้เยาวชนเรา ตบ โตขึ้น ที่มีที่เหมาะสมและมีประโยชน์และก็มีโอกาสที่ดี ถ้าปุ๋ยมีโอกาสที่จะช่วย ช่วยเข้าบ้างก็ปุ๋ยก็อยากจะใช้โอกาสนั้นค่ะ
อันนี้คือเป็นโรงเรียนของคุณแม่ใช่ไหมคะโรงเรียนเก่าของคุณแม่
ใช่ค่ะ ก็พอดีเป็นโรงเรียนของคุณแม่จริงๆแล้วนี่เป็นโรงเรียน ตึก ที่ หกแล้วค่ะก็ในสิบปีปุ๋ยได้สร้างโรงเรียนมาห้าที่แล้วอันนี้เป็นที่หกแล้วก็ปุ๋ยก็เห็นว่าโรงเรียนของแม่ก็ต้องการความช่วยเหลือก็ปุ๋ยก็เข้ามาช่วยค่ะ
จะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็คิดว่าเขาเริ่มกันแล้วค่ะ
เริ่มแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะก็เริ่มกันแล้วก็ปุ๋ยก็ถือโอกาสตอนนี้มามามาเจอท่านแล้วก็มา um, um, work out the details
ทำในรายละเอียด
ทำรายละเอียด <laughs> พอดีปุ๋ยมีแค่อาทิตย์เดียวก็ทุกอย่างก็ก็รีบ เราจะส่ง เราจะลงเสาเข็มวันแม่ค่ะก็ให้คุณแม่ไปไปแทนค่ะ
แต่ว่าจะได้เห็นเสร็จเรียบร้อยก็คงจะมีโอกาสได้ดูปีหน้า
ก็ ใช่แต่เสร็จแล้วปุ๋ยจะกลับมาเปิดเปิดโรงเรียนเองค่ะคิดว่าภายในปีหน้ากุมภามกรา
อืม อืม
ราวนั้นค่ะ
อื
ค่ะก็
ม
ตั้งใจไว้
คือเป็นห้างประเทศไทย
ค่ะค่ะนี่เป็นที่หกแล้วค่ะค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะก็ถ้ามีโอกาสช่วยก็ปุ๋ยก็ถือชอบถือโอกาส ทำค่ะ และสอนลูกด้วยอยากให้ลูกเห็นความสำคัญของประเทศของแม่และก็ความรักที่แม่มีกับเด็กไทยก็เขาก็ support อยู่อยู่เรื่อยแล้วก็เขาก็ไปพูดกับเพื่อนว่าแม่เขาก็ทำอะไรบ้างที่ที่เมืองไทยก็ทำให้เป็นความเป็นแม่ยิ่งยิ่งภูมิใจค่ะ
งั้นก่อนถามนิดนึงค่ะมาเมืองไทยครั้งนี้จะอยู่นานแค่ไหนยังไงคะพี่ปุ๋ย
โอ้ เหลือแค่อาทิตย์เดียวเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบพาเด็กกลับไปเรียนที่อเมริกาแต่ยังไงก็ต้องกลับมาบ้านอย่างน้อยปีละครั้ง
อืม
ก็ แต่ปีนี้อาจจะสองสามครั้งเพราะต้องมาคุม การ โครงการของของโรงเรียน ก็
งั้น
ก็
มากันทั้งครอบครัวเลยไหมคะหนึ่งอาทิตย์
ค่ะมา มาครบเลยค่ะค่ะ
สามคนสี่ครอบครัว
มีสักสี่คนแล้วก็มี คนที่ห้าอยู่ข้างบนนอนอยู่กับ <laughs> My husband
หนึ่งอาทิตย์นี้กะว่าจะทำอะไรยังไงไปเที่ยวไหนไหมคะ
ว่าจะไป คิดว่าจะพรุ่งนี้ว่าจะไปสมุยแต่ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่าว่าฝนตก <laughs> ไปแล้วฝนตกก็ ก็คงอยู่กรุงเทพค่ะก็พาลูกไปไปไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติไป มี ประชุมบ้างพรุ่งนี้ปุ๋ยจะมี ประชุมกับท่าน รองผู้ว่า ดี <laughs> ที่ท่านดูแลการศึกษา เป็นสตรี ที่ยกย่องมาก
คือมาก็เหมือนมาก็ต้องมา ทำงานด้วยค่ะ คือมาก็ต้องมาประชุมด้วยมาทำงานด้วยจะมีเวลา
มาทำด้วยเก็บข้อมูลด้วยก็ก็ถือว่ามาทำงานเพราะว่าปุ๋ยนานๆมาทีแล้วก็ปุ๋ยอยากได้ถือโอกาสมาเก็บข้อมูล ข้อมูลและมา มาขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่ด้วยเพราะว่า ปุ๋ยต้อง เอาอาศัยท่านมามาช่วยทำทำประโยชน์ก็
จะมีเวลาเที่ยวไหมคะหนึ่งอาทิตย์น้อยมาก
ก็เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยก็ mix ไม่ต้องนอน <laughs> เป็นคนไม่ต้องนอน ก็มี
ถามลูกสาวหน่อยไหมคะจะ
they wanna
อยากไปเที่ยวไหน
พูดภาษาอังกฤษนะคะ they wanna know what do you think of Thailand. Yes, you went to hospital to see the king, bring king and queen flowers. His Majesty flowers. What did we do yesterday?
We went to the hospital to visit the king and give them flowers.
Uh, yes, and the queen too, right?
Yes.
And how did you feel when you did that?
Happy.
Happy, because you got to bring happiness. And what do you feel about Thailand?
I love Thailand.
You love Thailand. And what do you tell your friends about Thailand?
It's so much fun.
It's fun, and you're happy when you're here. And when you think of Thailand, what's the number one thing you think of?
The food.
The food. <laughs>
Your favorite food?
What's your favorite food? You know, เงาะชอบชอบทานเงาะ
อยากไปเที่ยวไหนเป็นพิเศษ
And is there anywhere you want to go in particular?
The mall.
<laughs> ชอบไปไปเที่ยว the mall. <laughs>
ไม่ไปทะเล
We went to Chiang Mai last time. Did you, what did you like about Chiang Mai?
The elephants, feeding them,
The elephants. And what else?
riding them through the river.
Yes, ชอบไปขี่ช้าง And what do you, and we rode bikes, right?
Oh, yeah.
Through the country and saw the waterfalls. <laughs> อายจริงๆแล้วก็ขี้อายมากไหม
บ้างไหมคะพูดไทยได้บ้างไหม
สวัสดีค่ะ Say it.
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นคนขี้อายมาก แต่วันนี้เขาขอมาด้วยเขาบอกเขาเป็น support ของแม่ And how do you feel about all the projects Mom does with the, the children in Thailand?
Good.
You're proud of that?
Yes.
You tell them when you went to the orphanage with me? What did you do when you went to the orphanage with me?
Gave all the children hamburgers
They were hamburgers. <laughs> And you gave them what? Toys and hamburgers?
toys and food.
So maybe next time you can sing for them.
Great.
<laughs> Will you dance for them or sing for them? You're going to dance for them?
That's
Okay. Oppa Gangnam Style? <laughs> Very nice. Thank you.
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แจ็คนะไหว้ขอบคุณค่ะได้ได้
น่ารักจังเลยค่ะ
อ่ะอ่ะอันนี้ให้ดูภาพนะคะสำหรับใครที่แบบว่านะคะเพิ่งจะเปิดมาอยากรู้จักพี่ปุ๋ยให้ดีเด็กน้อยอ่ะ
ค่ะ <laughs>
รุ่นลูกพวกเราอ่ะ
จะได้เห็นว่าความงดงามที่แบบไทยจริงๆคือยังไงนะคะ
นี่อ่ะ Miss Universe กับโอ้โหมงกุฎที่แบบนะคะ
สวยมากเลยเนาะมงกุฎสมัยนั้นน่ะดูสิอันนี้คลาสสิกมากเห็นแล้วแบบปลื้มปิ่ม
นะคะ
นางสาวไทยก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะส่วนนางงามจักรวาลก็ปีเดียวกันสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเช่นกันค่ะ
อ่ะ นะคะสามสามหนึ่งนี่เป็นรุ่นที่แบบโหนางงามประเทศไทยคือแบบเป็นยุคส่งออกนางงาม
อืม อ่า
ต้องถามพี่เต๋านะพี่เต๋าเล่าแบบได้เป็นเรื่องเลยนะ
ดูสิ ทุกวัน
สมัยแบบ นั้นอะนี่นี่
ผ่านมากี่ปีแล้วท่านยังสวยอยู่เลยอ่ะ
สวยเหมือนเดิมด้วยนะพี่ปุ๋ยอะ
ใช่
นะคะสวยเหมือนเดิมแล้วจำได้เลยลงมาปุ๊บมีขบวนเด็กๆไปรอรับอ่ะ
ใช่ ดูสิ เป็นแบบนางงามรักเด็กจริงๆ
มีเพลงด้วยแต่งเพลงด้วย
อืม
นี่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 อันนี้ไทยแลนด์ที่ตอนขึ้นประกวดนี่
ค่ะ
ที่ดูสิ นี่นางงามนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า
นี่นะ
ไม่ต้องจำเป็นจะต้องเสื้อทรงองค์เอวเล็กเล็กเสมอไปนะ นี่เนี่ยพี่พี่ปุ๋ยนี่ก็ไม่ใช่ว่าเล็กนะ
ค่ะเนื้อเนื้อนิดนึงอวบๆเออแต่ส่วนทรงมีไง
อ่า มี curve
ไม่ได้ผอมมากมายไงคะ
ใส่ one piece อะ
อืม
สมัยนั้นแบบ
วัน
two-piece มันเพิ่งมามามาแบบสิบปีหลังนี่ปะ
หนูว่าวันพีซอะมันจะเห็นส่วนทรงมากกว่าทูพีซอีกนะ
แล้วก็ แล้วพอทูพอ two-piece ตอนนี้เริ่มกลับไปที่
อืม
one piece อีกแล้ว
อ่า
อันนี้แบบซูมชัดๆเลยนะคะความสวยงามคือมันรับไปหมดเลยมงกุฎกับหน้าตาของพี่ปุ๋ยนะคะนี่
ค่ะ อื ม นอกจากจะเป็นนางสาวไทยแล้วเป็นนางงามจักรวาลแล้วนี่นะคะพี่ปุ๋ยเขายังมีรับตำแหน่งอีกนะพี่ตุ๋ยคือผู้แทนองค์กรสหประชาชาตินะคะในด้านการช่วยเหลือเด็กและก็สตรีของนานาชาตินะ
ม อ่า เน่นะพูดถึงเด็กแล้วก็สตรีลูกมาเลยนะคะมีลูกด้วยทั้งสองคนนะคะลูกสาวกับลูกชายอย่างละหนึ่
อืม อืม ค่ะ โอ้ย
งนะคะอันนี้ก็บอกว่าตอนนี้เป็นแบบอะไรที่สมบูรณ์แบบนะคะรวมทั้งนี่เลยคุณสามีรวยมาก
โอ้
รวยรวยเวอร์เวอร์
อภิมหาเศรษฐี
อ่าใช่เรียกอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
อภิเลย
มหาไม่ได้นะต้องอภิ
อืม
โอ้ยอิจฉาจังเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วตอนที่ได้กลับมาก็มาทำเขาเรียกว่ามาทำแบบการกุศลนะปีหนึ่งอะนะคะที่ครองตำแหน่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำเขาเรียกว่าทำหน้าที่ของนะคะ Miss Universe ได้อย่างดี พี่ปุ๋ยฉลาดฉลาดถึงขนาดแบบ
ฉลาดมากเลยเนาะ
คนที่เป็นคณะกรรมการอะไรเงี้ยตอนที่ให้สัมภาษณ์แบบอุ้ยคือยอมอ่ะยอมอ่ะต้องยอมไม่คิดว่านางงามจากเอเชียไปแล้วแบบฉลาดแบบนี้ฉีกกฎความเป็นกุลสตรีไทยไปเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม โอ้โห
ถ้าเกิดว่าเทียบกันกับรุ่นรุ่นแรกที่ได้ไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณไอ้เลยอภัสราเนี่ย
มาภาษาของสกล
จะแบบ อ่าจะแบบนิ่งๆจะแบบสวยหวานๆเย็นๆนะคะ
ค่ะ อื ม
เปลี่ยนไปด้วยความศรัทธานั่นแหละเพลงเขานั่นแหละนะคะแต่นี่เป็นเพลงที่แบบประกวดไทยไง
อ่ะ นี่ ค่ะ
นะคะ
สมเพลงจริงๆอ่ะ
สวยอะผ่านไปยิ่งคือยิ่งอายุเยอะพี่ยิ่งว่าพี่ปุ๋ยสวย
ใช่ผิวพรรณผ่องเชียวแล้วน้องก็ยังเด็กอยู่เลยเนาะ
อ่า ใช่
ยังตัวน้อยอยู่เลยอะลูกเขานะคะ
อ่ะนะคะ
อืม
มาพักเบรกกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราไปต่อกันด้วยเรื่องของโดนัทหน่อยดีกว่านะคะ